มาค่ะ ครูคือผู้ติดโควิด แล้วก็โควิดลงปอดด้วยนะคะ ตรงหน้าครูนี้คือสมุนไพรที่ครูต้มดื่ม แล้วครูจะมาทานสดๆให้เห็นว่าลิ้นมันรับรสหรือเปล่า มีความผิดปกติรู้ตัวเหมือนกับว่าตัวเองติดโควิดเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน แล้วก็ทราบผลเนี่ยไปสวอปวันที่ 20 ผลออกวันที่ 21 แล้วก็มากักตัวอยู่ที่โรงแรม Royal President สุขุมวิท 15 ตอนนี้ตรงหน้าครูมีอะไรบ้าง นี่กระเทียมสด หัวหอมสดค่ะ หัวหอมแดง มีข่า ขิง ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชายขาว กระเพรา ทุกอย่างครูจะกินสดให้ดูเลยว่าตอนนี้มันได้กลิ่นไหม มันรับรสไหม ซึ่งผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 ที่เริ่มไม่สบายเป็นไข้จนถึงวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมเกินครึ่งเดือนมาแล้ว อันดับแรกเลย หัวหอมแดง ไม่เผ็ด มีแสบๆจี๊ดๆขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้กลิ่นค่ะ ความเผ็ดร้อนความซับซ่า
อะไรนะ
อะไรที่เราเคยแบบกินแล้วมันต้องตี๊ดน้ำตาไหลไม่มีเลย นี่กระเทียมสด
เงิน
ไม่มีกลิ่นเหมือนกันค่ะ
เงินแหลก
อ๋อมีความรู้สึกชาๆนิดนึง ข่าสด
ตัวเก่าไงที่เราทำมาทุกวันทุกวันนะ
ได้กลิ่นนิดหน่อย แล้วก็มีความเผ็ดออกมากับน้ำของสมุนไพรตัวนี้ แสดงว่าข่านี่กลิ่นแรงกว่าทุกอันครับ
เราทำอยู่ที่หอ
กินสดทุกอันเลยครู อันนี้คือสมุนไพรที่ครูต้มดื่มทั้งหมด 9 อย่าง อยู่ในแก้วนี้ ควันยังขโมงของเฉียงอยู่เลย ใบมะกรูดค่ะ มีกลิ่นอยู่นิดหน่อย แล้วก็รับรสขมๆได้นิดนึง ใบกะเพรา มันจะเริ่มเปียกๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแช่ตู้เย็นหลายวันแล้ว ไม่ได้กลิ่นเลย ใบกะเพราไม่ได้กลิ่นเลย <laughs> กระชายขาว
15เราค่อยเจอกัน
รู้แค่ว่ามันกรอบ มีกลิ่นกระชายนิดนึง เหมือนตอนเรากินขนมจีนเนี่ย มีนิดเดียว
เธอแก่แล้วนะ
ขิง
เชื้อตายแล้ว
กากเต็มปากเลยครูก็กลืนมันนะคะ เพราะว่า สมุนไพรมันดีต่อสุขภาพ ไม่ได้กลิ่นอ่ะ มันก็เหมือนซ่าๆขึ้นมานิดนึง ตะไคร้ค่ะ รู้แต่ว่ามันมีน้ำ แต่ว่าไม่ได้กลิ่นตะไคร้ เนี่ยค่ะอาการของโควิด Nothing.